สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว เย้ วันนี้นะคะก็กลับมาในช่วงใกล้ๆคริสต์มาสนะคะ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว วันนี้ซอฟก็เลยมีไอเดียทำขนมเก๋ๆมาฝากกันค่ะ ก็เผื่อไว้ทำกินกันช่วงคริสต์มาสปีใหม่กินกันเท่ๆนะคะ แล้วก็นั่นแหละ และเมนูที่เราจะทำกันวันนี้ก็คือ ขนมหวานของหวานสิ่งนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไอศครีมใช่ไหมล่ะ บอกได้เลยว่าไม่ใช่ค่ะ ข้างในนี้ไม่ใช่ไอติมนะคะ แต่ข้างในเนี่ยเป็นข้าวพองกรุบกรอบที่หนุบหนับแล้วมันก็ยุ่มเยิ้มอร่อยมาก แน่อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าทำยังไง เรามาเริ่มกันที่วัตถุดิบกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูกันเลยจ้าดา และนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ในตอนที่เราจะทำขนมป๊อกกี้ คอนเฟลกที่เป็นข้าวพองแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบรส chocolate หรือว่าจะเป็นรสนมก็ได้ค่ะมัชเมลโล่ M&M แล้วก็เฮอร์ชี่นะคะ ทั้งสองสีเลยสีขาวและสีน้ำตาลนะคะ เป็น chocolate milk chocolate dark chocolate ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบ วัตถุดิบตรงนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามที่เพื่อนๆชอบ สมมติว่าเพื่อนๆชอบอยากจะกินคิทแคทด้วยเงี้ย เพื่อนก็เอามารวมได้เลยนะคะ โอเคว่าแล้วเรามาเริ่มกันที่ step แรกเลยนะคะ เราก็เตรียมชามใบใหญ่ๆมาใบหนึ่ง เดี๋ยวเอาขนมออกก่อนนะคะ จะได้มีพื้นที่ในการทำอย่างนี้เสร็จแล้วปึ๊บเราก็นี่เลยจ้า แกะมัชเมลโล่แล้วก็เอาออกมาประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณเนี้ย คือเจ้าตัวนี้เนี่ยจะทำให้ข้าวพองของเรามันเหนียวเหนียวอ่ะเหนียวเหนียวนุ่มๆอ่ะ ก็อยากได้เหนียวเยอะก็เยอะหน่อย ถ้าเหนียวน้อยหน่อยก็น้อยหน่อยนะคะ ก็ซอฟพอใจกับสิ่งที่เป็นในตอนนี้แล้ว เพราะฉะนั้นซอฟก็จะเอาเท่านี้นะคะ มัชเมลโล่ก็เก็บไปก่อน เสร็จแล้วปึ๊บเราก็มาไปเวฟก่อนนะคะ ให้เขาละลายสักประมาณ นึงก็ประมาณสัก 30 วิก่อน ลอง 30 วิก่อนนะคะ เพราะว่าไมโครเวฟบางคนอาจจะไฟแรงมาก เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ โอเคเราก็มาเลย โปะเข้าไปนะคะ 30 วินาที ถ้าใครเป็นแบบตัวเลขอาจจะกดง่ายๆหน่อย ถ้าใครเป็นแบบนี้เป็นเข็มๆก็คอยดูนะคะ เดี๋ยวมันไหม้ เดี๋ยวมันจะละลาย แล้วเราก็รอค่ะ รอ อ่ะ หมดแล้วเหรอ เดี๋ยว มันยังไม่ทันละลายเลย เอาใหม่งั้นซอฟไปเยอะๆแล้วก็รอ แล้วก็รอ ก่อน หอมมากเลย มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเริ่มละลายแล้ว พอได้นะ พอได้ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็รีบกลับมาที่โต๊ะเราเลยนะคะ นี่ แล้วเราก็รีบมาใส่ข้าวพองของเรา แกะเลยค่ะของเราอันนี้ ใส่เลย นี่นี่นี่ดูใกล้ๆ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้ว แล้วก็ช้อนคน อย่างเมามันค่ะ จังหวะนี้นะคะ ใช้ช้อน2อันก็ได้ค่ะ นี่เลยค่ะคน คือจังหวะนี้เนี่ยต้องคนให้มันเข้ากันค่ะ อุ้ยมันจะนืดๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ คลุกๆเนี่ยมันจะได้มันเป็นสภาพอย่างเงี้ยค่ะมันจะเหนียวเหนียวจ้ากินไหมคะคำหนึ่งไหม <laughs> ใหญ่มากเสร็จแล้วปุ๊บ step ต่อไปเนี่ยคือแล้วแต่คนนะคะบางคนอาจจะมีที่ตัดคุกกี้ใช่ไหมเป็นแบบแม่พิมพ์อะแต่คือซอฟไม่มีนะคะซอฟก็เลยมือค่ะแต่ว่าวัฒนธรรมง่ายๆนะคะก็เอามือคลุกเข้าไปเลยค่ะหยิบออกมานะคะแล้วก็ปั้นค่ะปั้นปั้น อุ้ยมันก็เรียวเหมือนเล่นเลยอ่ะก็ อาหารจานมาใบหนึ่งมาลองก่อนเวลาเราตกแต่งจะได้ตกแต่งได้ไงแล้วเราก็ปั้นนะคะแล้วก็กดๆให้เขาแน่นๆเข้าไปเพื่อที่ให้เขาอยู่ตัวอย่าลืมล้างมือก่อนนะอันนี้สำคัญนะคะ จ้าดาแล้วเราก็จะได้แล้วจีจี แล้วก่อนจะไป step ต่อไปซอฟแนะนำให้ไปล้างมือให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเคต่อไปนะคะทีนี้เนี่ยเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการตกแต่งแล้วเป็นยังไงเร็วไหมล่ะทีนี้การตกแต่งเราอันดับแรกเดี๋ยวซอฟจะขอใช้เป็น white chocolate นะคะอันนี้เป็น white chocolate แบบผสมคุกกี้ด้วยซึ่งซอฟชอบกินนะคะแล้วเราก็เลือกเลยอะถ้าเกิดไม่ชอบ white จะเอาเป็น dark ก็ได้นะอันดับแรกนะคะอันนี้เราก็แกะออกมาก่อน ไม่ออก <laughs> เดี๋ยวนะเฮ้ย fail อะเดี๋ยวนะ <laughs> แกะไม่ออก เดี๋ยวนะออกมาสิ <laughs> แกะไม่ออกอ่ะเดี๋ยวนะ แกะเดี๋ยวชอบเสียเวลากับมันนานไปละหน้าได้แล้วถึงแม้จะแกะไม่สวยแต่ก็เซ็กซี่มากโอ้ยมันละลายอ่ะสงสัยอากาศบ้านเมืองเราร้อนเนอะอันนั้นเข้าใจเดี๋ยวนะในที่สุดก็ได้แล้วหลังจากเสียเวลาแกะกับมันนานมากนะคะถึงแม้มันจะมาเละๆก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวยังไงเราต้องมาละลายอยู่แล้วนะคะแล้วก็กลับไปที่ไมโครเวฟมาเลยค่ะเราก็เวฟแป๊บๆนึงอ่ะถ้าเกิดไฟแรงๆก็อาจจะไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำมันก็น่าจะละลายแล้วนะคะเราก็รอค่ะ รอทำไมต้องมีท่าเต้นประกอบด้วยเนาะ มาละลายแล้ว ดาดา จ้า ย้วยเยิ้มๆหยาดย้อยลงมาเลยมาแล้วก็กลับไปที่โต๊ะกันเลยเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาช้อนมาทาแค่ตรงหน้าพอเน้นว่าแค่ตรงหน้านะคะขอบๆไว้ก่อนเราจะแต่งแค่ข้างหน้าก่อนนะคะค่อยแปะลงไป น่ากิน ชอบตรงที่มันมีคุกกี้ด้วยเนี่ยแหละเสร็จแล้วปุ๊บอันดับต่อไปนะคะแล้วก็มาตกแต่งหน้าตาด้วย M&M step นี้แนะนำให้ใช้ตะเกียบด้วยนะคะตะเกียบตะเกียบ <laughs> ให้ใช้ตะเกียบด้วยเพื่อความสวยงามและความเนียบนะคะเราก็ เทออกมาเลยชอบสีไหนนะคะเราก็ดูเอาชอบขอเริ่มด้วยสีแดงแปะอุ๊ยหน้าจิ้มอุ๊ยมันจิ้มไปแล้วอุ๊ยทำไงอุ๊ยแปะไม่เลยละกัน อันนี้ของซอฟก็เสร็จแล้วใน step แรก ถ้าเพื่อนๆชอบเยอะกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ได้นะคะ และอยากให้เป็นท็อปปิ้งหน้าอื่นก็ใส่ได้เต็มที่เลย แต่ซอฟชอบ M&M แล้วซอฟก็รู้สึกว่าซอฟโอเคกับมันแล้ว อันดับต่อไปเราก็ไปตกแต่ง step ที่ 2 กันเลย เราก็มาเตรียมชามอีกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ chocolate อีกรสชาติหนึ่งที่ซอฟเตรียมไว้ก็คือ chocolate ที่เตรียมรสชาติไว้ก็คือ chocolate นั่นแหละ มันคือ chocolate นะคะเพื่ออันนี้แกะแบบไม่มีปัญหา แล้วเราก็ดึงลงไปเลยค่ะ แปะ <laughs> แต่มันลงได้สวยอย่างนี้ อุ้ยดูสิ อันน่ะ อ่อนย้วยด้วย เดี๋ยวนะเล่นโยคะได้ด้วยมันอ่อนย้วยอย่างเงี้ย ไม่รู้แหละ เข้าเว็บมันทั้งอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาไปละลายเลยค่ะ รอนะคะ โอเคค่ะพอเรากลับมาแล้วนะคะ เราก็ต้องมีช้อนอีกอันนึง อย่าใช้ช้อนอันที่เราเคยใช้ไปแล้วนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลอะและเปอะปนกัน พอเราเตรียมสองอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เอาป๊อกกี้ของเราแกะออกมาเลยค่ะ แกะป๊อกกี้ ออกมาเลย step นี้นะคะ เราก็นำป๊อกกี้มาหักแบบสั้นบ้างเล็กบ้างยาวบ้างเพื่อความเขาเรียกว่าแบบสวยๆแบบเหมือนไม่ได้ตั้งใจอะคือมัน art ยกตัวอย่างค่ะเปาะขึ้นมา เราก็เอา chocolate เนี่ยปลายหลังช้อน เอาป๊อกกี้มาแตะกับ chocolate ที่ปลายหลังช้อนแบบนี้ค่ะ นี่นะ แตะประมาณนึงให้มันโดนอย่างนี้เหมือนเป็นกาว แล้วเราก็ แปะลงไปเลย มันก็จะอยู่แบบนี้เลย แล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปทั้งรอบเลยค่ะ มาว่าแล้วก็ต่อ ป๊อกกี้หมดแล้วลืมหมดพอเลยเหลืออันสุดท้าย เสร็จแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากตกแต่งอะไรเพิ่มเติมตกแต่งได้เต็มที่เลยนะคะ ซึ่งซอฟพอมีพื้นที่เหลืออยู่เห็นไหมคะข้างในเดี๋ยวซอฟขอตกแต่งด้วย M&M ที่ยังเหลืออยู่ค่ะ ขั้นตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราแปะกำแพงเสร็จแล้วจริงๆเราอาจจะแบบควรรอแป๊บนึงเพื่อให้ chocolate เริ่มแห้งนิดนึงเหมือนกาวที่ต้องรอแห้งนิดนึงอะค่ะไม่งั้นอาจจะหลุดได้ จ้าดาเสร็จแล้วขอตั้งเมนูนี้ชื่อว่าข้าวพองหนุบหนับมหัศจรรย์กับมรกตน้ำตกไหลย้อย <laughs> ยาวไปไหมค่ะจริงๆแล้วคือป๊อกกี้มันควรจะปิดครบหมดตรงนี้นะคะแต่ว่าซอฟคงจะหักไปกินไปเพลินไปหน่อยกินเยอะไปนิดนึงมันก็เลยมันแหว่งไปหน่อยนึงซอฟก็เลย แก้หน้าด้วยการเอา M&M มาโปะไว้แทนนะคะซึ่ง มันก็ดูดีนะใช่ไหมดูดีอะโอ้เก๋ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ซอฟด้วยนะคะจะได้ดูคลิปใหม่ๆของซอฟก่อนใครเลยและถ้าใครมีเมนูอะไรเก๋ๆเจ๋งๆเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์แชร์กันใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมลองเอาไปทำกันดูนะคะ
Toi il faire. Pas de pas, pas de pas,.